ใครที่ถ่ายยากท้องอืดบ่อยหรืออยากดีท็อกลำไส้แบบไม่ต้องพึ่งยา ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูแอปเปิลตุ๋นเมนูง่ายๆที่เป็นอาหารชั้นดีของจุลินทรีย์ในลำไส้เราค่ะ ในแอปเปิลมีสารที่ชื่อว่าเพคติน ซึ่งพอเราเอามาผ่านความร้อนแบบนี้จะทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งจะเป็นพรีไบโอติกชั้นยอดที่ช่วยให้จุลินทรีย์ตัวดีในท้องของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีไม่มากค่ะ มีแอปเปิลนะคะ ใช้ประมาณ สองถึงสาม ลูก จะเป็นแอปเปิลแดงหรือเขียวก็ได้ค่ะ อบเชยป่นหรืออบเชยแท่งก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยคุมระดับน้ำตาลและก็เพิ่มความหอมให้กับแอปเปิลตุ๋นของเราด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ถั่วต่างๆเอาไว้ท็อปปิ้งค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เตรียมแอปเปิลล้างแอปเปิลให้สะอาดค่ะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าพอดีคำ แนะนำให้ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เพราะว่าเพคตินแล้วก็ใยอาหารอยู่ที่เปลือกเยอะที่สุดค่ะ หลังจากตั้งเตาเสร็จก็นำแอปเปิลใส่หม้อ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ พอให้ท่วมก้นหม้อไม่ให้ไหม้นะคะ โรยผงอบเชยลงไปค่ะ อบเชยจะช่วยให้แอปเปิลหวานขึ้น โดยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อช่วยให้แอปเปิลตุ๋นมีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาหม้อ ตุ๋นใช้ไฟอ่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จนเนื้อแอปเปิลนุ่มแล้วก็ใสขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ทานตอนอุ่นๆ หรือว่าแช่เย็นเก็บไว้ทานกับโยเกิร์ตตอนเช้าก็ได้ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ดีต่อลำไส้และระบบขับถ่ายมากๆ ใครทำทานแล้วดียังไงก็เม้นต์มาบอกกันได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ